โดยยิ่งแด่ผู้วายชน เกล้า ขอประทานเมตตาพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าทั้งหลาย ได้โปรดเจริญจิตภาวนาแผ่บารมีธรรมโปรดดวงวิญญาณ ของนายบุญชื่นบุญเกิดรำแดนบุรีรัมย์ และขอเรียนเชิญญาติมิตรท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ได้กรุณายืนสงบ ประกาศอโหสิกรรม อุทิศบุญกุศลและไว้อาลัยโดยการอันสมควร ขอเรียนเชิญครับ ซึ่งเป็นญาติสนิทมิตรผู้เป็นที่รักของครอบครัวท่านผู้วายชน เป็นประธานทอดผ้าบังสุกุลลำดับสุดท้าย กราบเรียนเชิญด้วยความเคารพอย่างสูง คือครูเพลง ของแผ่นดินผู้ยิ่งใหญ่ คือนักแต่งเพลงลูกทุ่งไทย มีศักดิ์ศรี คือนักแสดงศิลปินตลกมากเวที คือคนดี แสนรักแสนอาลัย การนี้ขอประทานเมตตาอาราธนา พระเดชพระคุณรองสมเด็จพระราชาคณะ พระพรหมเสนาบดี ที่ปรึกษากรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาคเจ็ดเจ้าวาดวัดปทุมคงคาราชวรวิหาร องค์ประธานสงฆ์ เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลของท่านประธานในพิธี ขอประทานเมตตาด้วยความเคารพอย่างยิ่งเจ้าวาดวัดไร่ขิงพระอารามหลวงเจ้าคณะภาคสิบสี่ พระมหาเถระ ผู้มีเมตตาต่อครอบครัวลูกทุ่งทุกชีวิต พระมหาเถระผู้ใหญ่ใจลูกทุ่ง ซึ่งมีเมตตาต่อคนลูกทุ่งตลอดมา โดยท่านถือว่า ชีวิตท่านเกิดมาสุกุลทำบุญอุทิศ และที่วัดไร่ขิงนี้ยังเป็นที่ตั้งอนุสาวรีย์และรูปปั้น ของครูเพลงที่ล่วงลับแล้วทุกคน เชิญทุกท่านยืนขึ้นครับ แต่วงสนธิปัญญาวาทิตบรรเลงเพลงพระยาโศก ไว้อาลัยแก่ผู้วายชน แก่ครูแดนบุรีรัมย์ ญาติและมิตร ขึ้นวางดอกไม้จันทน์ พระราชทานเพลิงศพ โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรานุวัตรด็อกเตอร์ เจ้าวาดวัดไร่ขิงพระอารามหลวง เป็นองค์ประธานอุปถัมภ์ในการจัดงานบำเพ็ญกุศลศพ อย่างยิ่งใหญ่และสมเกียรติ ได้รับเกียรติจาก อาจารย์แสนรักณโคราช เป็นผู้อ่านประวัติ อย่างยิ่งใหญ่และงดงาม ได้รับเมตตาจากหลวงพ่อรองสมเด็จเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และท่านอดีตปลัดกระทรวงพาณิชย์ดร.สิริพลยอดเมืองเจริญเป็นประธานเชิญเพลิงหลวงพระราชทาน เราจะเห็นว่าวันนี้การชุมนุมศิลปิน ทั่วแผ่นดินไทย ทางศิลปินเพลงลูกทุ่งศิลปินตลก ครูเพลงอาวุโสศิลปินแห่งชาติ
พี่
มากมายทั่วฟ้าเมืองไทย
พี่คะพี่คะ พี่พี่ขอแป๊บนึง
มองหน้ากันเลยครับ
อโนตอโนต
มองหน้ากันเลยนี่ ครูดี นะดู ดีไปแล้วแต่ดูยังอยู่ นี่ยอดยิ่งยิ่งยงนะโอ้หลายท่านครับขออภัยอาจจะจำได้ไม่หมด ครับรุ่นใหญ่ทั้งนั้นนะครับ รุ่นใหญ่ทั้งนั้น นี่แหละครับที่หลวงพ่อ สายันปัญญา ครับ ถ้านึกอะไรไม่ออกบอกหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ อ้าวคุณน้อยใช่ไหม โอ้โหไม่หมดนะครับเต็มไปหมดเลย ตลกซีรีส์
พี่แดนเด๋อมาบอกแล้วพี่แดนเด๋อ เรียกเรียกเด๋อไปเลยพี่แดน
ตาม ไปตามแสนรักเลยด้วยนะ
ครับครับ ท่านทั้งหลายครับเดี๋ยวจะมีการบรรเลงการเล่นดนตรีนะครับดนตรีจะเริ่มบรรเลงในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้หลังจากเผาเสร็จนะ ไม่เกินสิบห้านาทีครับไม่เกินสิบห้านาทีเดี๋ยวจะมีการ วงดนตรีจะเริ่มบรรเลงนะเปิดวงนะหลังจากที่อีกประมาณสิบห้านาทีครับเผาเสร็จแล้วบรรเลงครับ วันที่สิบสี่ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา นับดาวเก้าคืนนะครับ หลวงพ่อ อำนวยความสะดวก ในเรื่องสถานที่พบกับนะครับอีกสักครู่ เวทีการแสดงดนตรีลูกทุ่งจะเปิดวงในไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับ หลังจากที่เราขึ้นวางดอกไม้จันทน์กัน สามารถที่วอร์มได้เลยนะครับการวางดอกไม้จันทน์ใกล้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับการวางดอกไม้จันทน์ใกล้เรียบร้อยแล้วผู้คนที่มา มา
รับอาหารเย็นก่อนนะครับ มี ข้าวแกงนะครับ ขนมพะแนงหมูเขียวหวานไก่ นะครับแล้วก็แกงหน่อไม้ใส่ไก่ นะครับพร้อมด้วยก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ขิงนะครับ มามอบให้กับผู้ที่มาในงานวันนี้ นี่เป็นความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงพ่อเจ้าคุณแย้มนะฮะ นะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นเจ้าสัวนะครับ นี่ครับ อ้าวครูหนึ่งจักรวาลนี่เป็นศิลปิน คนเพลง ซึ่งถือได้ว่าเป็นครอบครัวใหญ่ของครอบครัวเพลงนะครับวันนี้ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับฟ้าเมืองไทย เมื่อกี้นี้เห็นครูเจ๋งดอกจิกนะ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะโดยเฉพาะศิลปินตลกนี่ น่าจะมากันหมดนะฮะ